ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้ารองศาสตราจารย์สำเริงอินกล่ำคณบดีคณะทันตแพทยศาสตร์ขอพระราชทานพระบรมราชโอรกาส กราบบังคมทูลเบิกผู้สำเร็จการศึกษาและผู้ได้รับรางวัลเรียนดีทุนภูมิพลจากคณะทันตแพทยศาสตร์เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานปริญญาบัตรดังมีรายนามต่อไปนี้ทันตแพทยศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งรางวัลเรียนดีทุนภูมิพลนางสาวณัฐพรปานเจริญ เกียรตินิยมอันดับหนึ่งนายชนาทิพย์ฉัตรพัฒนาสิรินายวชิรวิทย์อดุลโลจน์นางสาวแววปราสุขศรีนายชวพัฒน์สุริยจันทร์เกียรตินิยมอันดับสองนางสาววรลักษณ์ชูวานิชวงศ์ นางสาวอริยาโสจิวิสารนางสาวธัญธรรัตนวัฒนาสินนายกฤษดาอินทรประจักษ์นางสาวชยานีผลเจริญนางสาวอนันตยาเอกปัญญาธานพงศ์ทันตแพทยศาสตร์บัณฑิตนางสาวสุพนิดามังสานางสาวนภศรลิมประนามนางสาวปริตาโลหนุชนางสาวอรยาศักวราพรนายวันธวัฒน์ตูมบานนางสาวสมนิชภัสศรีดากุลฤทธิ์นางสาวกนกอรอยู่ยืนนางสาววรรณรัตน์สุทธิรักษานายธนพัฒน์สายเสนนางสาวภริยาอยู่ทองนางสาวมีนาสุรพลชัยนางสาวประวันปัดมากมีนางสาวมรรัตน์หิรัญรัตนากรนางสาวเขมนภัสธนชยานีนางสาวยานิสามหกิจเตชาชัย นางสาวปวีปิยะโสวรรณและนายทัศพลอธิดมเสรณีด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ